สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผม NoiDaivo นะครับ อยู่ในช่วงรายการนอยขี้แกล้งนะครับผม วันนี้ผมได้แอปมาแอปหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นแอปที่กวนประสาทมากๆเลย คือมันจะเป็นแอปสนทนาแบบโดยใช้บอทสนทนากับคนจริง ก็คือสมมุติว่าผมจะโทรหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมแค่ใส่เบอร์ลงไปแล้วก็ไอ้บอทเนี่ยมันก็จะพูดเลยพูดแบบประมาณว่าปั่นประสาทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ผมก็เลยจะแกล้งเหล่ายูทูบเบอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่เลซ่าอมสายชิวแบงค์อินฟินิตี้คือหลายๆคนเลยอย่าคอยดูในคลิปนะครับดูให้จบนะครับคลิปนี้รับรองว่าฮามากเลยเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าไอ้สนทนาบอทเนี่ยเป็นยังไงฮะอันนี้เสียงแรก
Okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะคือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ คุณได้รับ
<laughs> นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมไอ้คนรับมันก็จะงงเอ้ยโดนตอนไหนอะไรยังไงก็เอ้ย นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกของเราคือเลซ่าเลซิ่งนะครับผมนี่คนนี้เลยเดี๋ยวเราลองโทรแกล้งเขาดูเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงติดละติดละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะ
สวัสดีครับ
คือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คุณได้รับใบแจ้งเตือนหรือเปล่าคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ คือใบจับแจ้งว่าผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วที่
อันนี้คืออะไรครับ
150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่าตามถนนในกรุงเทพแล้วเนี่ย
อันนี้คือไงครับโทรมาปุ๊บแล้ว
มีการจำกัดความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เลยครับผม ระบบ
คุณทราบตรงนี้หรือเปล่าคะ
ระบบเหรอ อันนี้คือเป็นระบบอัตโนมัติเหรอ อันนี้คือระบบอัตโนมัติเหรอครับหรือยังไงครับ
ค่ะคือความเร็วเกินมา 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะต้องเสียค่าปรับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
1,000 บาทค่ะ
ค่อยๆพูดก่อนครับ ฮัลโหลครับคุณอยู่ๆคุณโทรมาถึงปุ๊บคุณไม่พูดอะไรเลยแล้วก็บอกขับกิโลเลย
เราเลยอยากตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นจริงๆหรือเปล่า เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการโต้ตอบอะค่ะตกลงว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นหรือเปล่าคะ
อันนี้คือระบบตอบอัตโนมัติเลย
อ๋อขอโทษค่ะอันนี้สำคัญมากเลย
คุณ รู้ว่า ครับ
รูปที่ถ่ายได้จากกล้องจับความเร็วอะค่ะ เป็นรถ BMW X6 คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะโอ้ถ้าผมมีปัญญาขับรถได้ขนาดนั้นก็สุดยอดแล้ว
อ้าว ขอโทษค่ะ คุณโดนแกล้งซะแล้วล่ะ <laughs>
อะไรของมึง
ตกใจอะดิ <laughs>
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิเลซ่านะครับผมบอกเลยว่ากวนตีนมากๆนะครับอารมณ์เขาจะเป็นแบบเอ้ยใครวะใครวะโทรมาเอ้าแล้วโทรมาจะยังไงแล้วคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายลงเอยว่า ถ้าผมมีตังขับรถขนาดนั้นก็สุดแล้ว <laughs> ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นใครนะครับน้องแพรดีกว่าเพราะว่าน้องแพรเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่ซื้อของทางออนไลน์นะครับเยอะนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโทรไปหาน้องแพรนะครับผมเอาเลยดีกว่าไปครับผมใส่เบอร์เรียบร้อยนะครับก็อย่ารอโทรติดกันนะครับว่าจะเป็นยังไง มาแล้วครับสำหรับน้องแพรของเรานะครับผมมาเราฟังพร้อมกันเลยดีกว่า คือวันนี้ผมเพิ่งโทรผมเพิ่งทัก inbox ไปขอเบอร์เขานะครับผมก็ประมาณว่าเหมือนจะทำคอนเทนต์นี่นั่นกันแต่ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะคือจะไปทำคอนเทนต์กันในช่องนะครับผมก็เลยแกล้งทำเป็นขอเบอร์มาเพื่อที่จะเอามาแกล้งอันนี้ครับ ฟังกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันโทรมาจาก commerceg.com นะคะ ดิฉันโทรมายืนยันออเดอร์สั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งไว้อะค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ของอะไรคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันต้องการยืนยันการสั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งซื้อจาก webporn.com เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 8,870.75 บาทค่ะ
อืมไม่ใช่นะคะยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
เอ๊ะ คือเรามีหมายเลขโทรศัพท์มือถือนี้อยู่ในระบบของเรานะคะ
Okay.
มีคนให้เบอร์นี้ไว้ในฐานะผู้ซื้อแล้วก็
ฮัลโหลค่ะ
คือทางเรามักจะตรวจสอบการสั่งซื้อของออนไลน์ของเราด้วยการโทรแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพอะค่ะ
ค่ะแล้วมันขึ้นว่ายังไงบ้างอะคะขึ้นหาเบอร์เหรอ
อ้าวอ้าวขอโทษค่ะขอประทานโทษนะคะคุณไม่ได้ซื้อของกับทางเราเหรอคะ
ไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้โทรมาจากไหนอะ
อ้าวอ้าวอย่างนั้นเหรอคะอุ๊ยขอโทษด้วยนะคะคุณไม่เคยไปที่ commerceg.com เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่เคยค่ะยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะว่าคืออะไร
จบไปแล้วนะครับผมสงสัยจะตัดสายนะครับเพราะว่าทนกับการปวดประสาทไม่ไหวนะครับผมก็คืออันนี้โทรไปแบบประมาณว่าเหมือนแบบสั่งของไปราคาเท่านี้เท่านี้ 8,000 กว่าบาทนะครับผมก็งงครับเอ้ยหนูไม่ได้สั่งนะครับว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ นั่นแหละ <laughs> สายต่อไปของเราก็น่าจะโทรไปหา อมสายชิวนะ ก็ต้องแบบเอาแบบเรื่องที่มันกวนตีนกวนตีนหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะเรื่องกัญชาไป <laughs> ต่อไปเราจะเอาเรื่องกัญชานะครับผมให้กับอมสายชิวนะครับผมก็โทรไปแล้วครับตอนนี้อย่ารอดูว่าเขาจะรับสายหรือเปล่านะครับตอนนี้สายชิวก็รับโทรศัพท์ของเราได้เรียบร้อยนะครับผมที่ผมให้เรื่องนี้ไปคิดว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบฟังกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะที่โทรหาคุณเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะคะมันมีกลิ่นฉุนเหมือนกัญชาแถวๆตรงบันไดอะค่ะ
หืมหืมหืม
คือฉันเชื่อว่ามันมาจากอพาร์ตเมนต์ของคุณนะคะใช่เปล่าคะ
บันไดไหน บันไดไหนครับบ้านผมมีสูบกัญชาด้วย
คือเอางี้ฉันมั่นใจว่ามันเป็นควันที่มันมีกลิ่นเหมือนกัญชาแต่ที่ฉันไม่แน่ใจก็คือแหล่งที่มาของกลิ่นที่ว่าเนี่ยมันมาจากประตูของคุณหรือว่าจากเพื่อนบ้านคนอื่นหรือว่ามันมาจากที่อื่น
ถ้าบุหรี่ ถ้าบุหรี่ไฟฟ้า มันถ้าบ้านผมอ่ะมีสูบเป็นบุหรี่ไฟฟ้าสูบครับ
คือต้องขอโทษด้วยนะคะที่โทรมารบกวนแต่ว่า คือตรงบันไดอะค่ะมันมีกลิ่นเหม็นของกัญชาจริงๆนะคะมันเหม็นจนอื้อฮือแทบ
ครับผม บันไดตรงไหนครับบันได
ทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
บันไดไหนครับ
คุณจะช่วยไปสูบที่ริมหน้าต่างหรือว่าจะใช้ผ้าเช็ดตัววางไว้ที่ด้านล่างของประตูเพื่อกันไม่ให้ควันมันลอยออกมาได้ไหมคะ
บันได ตรงไหนครับบ้านผมไม่ถูกนะครับผม
อยากให้เข้าใจหน่อยว่ากลิ่นนี้มันไม่เหมือนกับกลิ่นแบบของลาเวนเดอร์หรือว่าอะไรหอมๆนะแล้วแถวๆเนี้ยอาจจะมีเด็กก็ได้นะคะ
ลูกวันต้องมีอะไร ผมไม่รู้หรอกครับแต่ว่าบ้านผมไม่ได้สูบกัญชา
แล้วถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเพื่อนบ้านอ่ะเมากัญชาทุกคนชัวร์ว่าไหมล่ะ
ผมบุหรี่ผม ไม่เราต้องรู้ว่าบ้านหลังไหนผมจะได้
<laughs>
ผมผิดไง
งงๆครับผมไม่ได้ดูดกัญชานะครับ มันขอตบมือให้กับสายชิวนะครับผมแต่ผมว่าสายชิวเนี่ยน่าแกล้งรอบสองนะแบบดูมึนงงมึนๆปั่นๆอะไรมาเนี่ยนะเดี๋ยวเราค่อยหาหัวข้อแล้วเราแกล้งเขาอีกรอบหนึ่งต่อมาเป็นแบงค์อินฟินิตี้แล้วกันนะครับผมนะก็จัดไปน่าจะเป็นเสียงหมาเห่าแล้วกันนะเสียงหมาเห่าเสียงหมาเห่าขอให้เขาเลี้ยงหมานะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงหมาหรือเปล่าแต่ผมว่าเขาน่าจะต้องเลี้ยงหมานะครับผมก็อย่าเราโทรไปหาเขาก่อนเลยดีกว่าครับมาแล้วครับผมแบงค์อินฟินิตี้นะครับผมมาเรื่องสุนัขนะครับผม ลองมาฟังกัน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะแล้วก็ที่โทรมาวันนี้เพราะว่าคือหมาของคุณนะคะเห่าเสียงดังมากเลยค่ะคุณทราบหรือเปล่าคะว่าหมาของคุณเห่าเสียงดัง
เดี๋ยวนะครับ พี่อยู่ที่ไหนครับ
คือเรื่องของเรื่องคือดิฉันทำงานตอนกลางคืนนะคะแล้วก็2-3คืนที่ผ่านมาเนี่ยนอนไม่ได้เลยค่ะ เลยคุณแน่ใจนะคะว่าหมาของคุณไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่ได้ suffer จากอะไรอะค่ะ
เดี๋ยวครับพี่บ้านผม พี่ฟัง ผม พี่ฟังครับบ้านผมไม่มีหมาครับพี่โทรผิดหรือเปล่า
แต่คุณต้องเข้าใจนะคะว่าหมาของคุณน่ะเห่าเสียงดังมากตอนคุณไม่อยู่บ้านนะคะคุณทราบหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้เลี้ยงหมานะครับ อะไรวะผมบ้านผมไม่ได้เลี้ยงหมาผิดโทรผิดแล้วพี่
คือเมื่อวันก่อนดิฉันคุยกับเพื่อนบ้านคนอื่นอะนะคะแล้วปรากฏว่ามีอีกหลายคนมากที่เขาไม่ happy กับสถานการณ์นี้เลยคุณคิดว่าฉันแกล้งเหรอคะ
คุณโทรหาใครครับเนี่ย
แล้วคุณก็ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าหมาของคุณน่ะน่าเบื่อมากน่าเบื่อแล้วน่ารำคาญด้วย
กูโดนแกล้งเหรอกูโดนแกล้งเหรอกูโดนแกล้งเหรอ
เอามันไปเดินบ้างอะไรบ้างเนาะอย่าปล่อยให้มันเห่าอยู่ได้ทั้งวันและที่สำคัญนะมันน่าเกลียดมากด้วย
แล้วใครโทรทำเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขางงครับประมาณว่าแบบเหมือนแบบ หมาบ้านคุณเห่าเสียงดังมากเลยเห่าเสียงดังทำให้ฉันได้นอนบ้านผมไม่ได้เลี้ยงหมาครับ <laughs> ขอบคุณแบงค์อินฟินิตี้นะครับผม สายต่อไปของเราเป็นโบพิสตาร์ทแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องลองดูโบพิสตาร์ทนี่ก็ชอบไปรับสาวนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณว่าแบบคุณโทรมาหาแฟนผมทำไมนะ จัดไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองฟังของโบ๊ทพีสตาร์ทกันนะครับ อ้าว ทำไมวันนี้ไวจังเลยตัดสายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยของโบ๊ทเร็วมาก
สวัสดี
ฮัลโหลครับ
ฟังนะ แฟนของผมเขารับโทรศัพท์จากเบอร์นี้ และผมอยากจะรู้ว่าคุณโทรหาเธอทำไม
อะไรนะ
และคุณจะช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณเป็นใคร
อะไรเนี่ยสวัสดีครับ
ผมกำลังใช้โทรศัพท์มือถือของเธอ โทรกลับไปยังหมายเลขที่เธอได้รับสาย และคุณก็เป็นคนรับโทรศัพท์
โอ้ย ไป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 
หรือคุณจะบอกว่าไม่ใช่คุณ
ตัดสายเลย โอ้ยออกแนวน่ารำคาญนะครับไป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  ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีอีกหลายคนที่เราจะแกล้งนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะแบบทำให้เขารำคาญได้นะโอเคโอเคมาครับสายที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ยแต่คนนี้คือบอสแฟมโพซี่นะเป็นผู้พิทักษ์บนถนนนะครับผมซึ่งเขาจะช่วยทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุบนถนนหรือรถเสียรถอะไรเขาจะช่วยหมดเลยนะคนนี้นะครับผมก็เลยแบบแกล้งเบาๆหน่อยละกันแบบ หัวข้อว่าเสียงดังข้างอพาร์ตเมนต์ อ้าวลืมกดเล่น
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ครับ
ค่ะดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะแล้วก็ดิฉันโทรมาเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะคะมีเสียงดังมากเลยมาจากอพาร์ตเมนต์ของคุณคุณทราบหรือเปล่าคะ
ผมอยู่บ้านนะครับไม่อยู่อพาร์ตเมนต์
ผมอยู่บ้าน
ค่ะมีเสียงดนตรีดังมากเลยแล้วก็มันค่อนข้างรบกวนนะคะ คือเสียงดนตรีอาจจะมาจากบ้านอื่นได้หรือเปล่าอย่างนั้นเหรอคะ
พี่โทรจากไหนครับ
คือดิฉันก็ไม่ทราบหรอกค่ะแต่ว่าขอโทษด้วยละกันคือดิฉันทำงานตอนกลางคืนแล้วก็พักผ่อนตอนกลางวันนะคะถ้าคุณจะช่วยเบาเสียงดนตรีลงนิดหนึ่งได้ไหมคะดิฉันจะได้พอนอนได้บ้าง
อืม คุณตลกนะครับ
นี่คุณยังปฏิเสธอยู่อีกเหรอคะคุณคะคือเอางี้แล้วกันดิฉันจะเปิดเพลงตอนกลางคืนแข่งกับคุณบ้างเนาะตอนฉันไม่อยู่จะเอาอย่างนี้ไหมคะ
ผมไม่ได้กลับบ้านตอนคืนมาหลายวันแล้วนะ
ดีเลยค่ะคุณชอบดนตรีแบบไหนอะเพลงร็อกดีไหม
อืม
ได้เลยค่ะฉันจะจัดไว้ให้คุณเลยคืนเนี้ยได้นอนหลับสบายแน่ๆ <laughs> โชคดีนะคะบ๊ายบาย
กูว่าอันเนี้ย เขางงเว้ยเพราะบ้านเขาไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็เลยบอกเอาเพลงล็อกดีไหมคะ <laughs> โอเค ต่อมาผมแถมให้สุดท้ายนะของโอมสายชิวนะผมโทรไปอีกรอบนึงดูดิเป็นไงของโอมสายชิวนะอีกรอบนึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อแนนนะคะดิฉันโทรมาจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของคุณนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราตรวจพบกิจกรรมน่าสงสัยบนโซเชียลมีเดียของคุณ คุณพอจะมีเวลาสักครู่ไหมคะ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ขอบคุณค่ะ คือว่าจากระบบติดตามอินเทอร์เน็ตของเราอะนะคะ เราพบว่าคุณ login เข้าไปใน social network ของคนอื่นนะคะ คุณเจตนาทำหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวครับโทรจากที่ไหนครับเนี่ย
คือดิฉันต้องรบกวนแจ้งนะคะว่าการกระทำแบบนี้ตามกฎหมายถือว่าเป็นการปลอมตัวค่ะ
โทรจาก
เราเลยจำเป็นต้องรายงานให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงทราบนะคะ คุณมีอะไรจะแจ้งไหมคะ
ครับ ไม่มีครับผมว่ามาเลยครับ
เอา
โอเคค่ะ แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันเราจำเป็นต้องเขียนรายงานไปถึง
ยอมรับผิดเฉย
Facebook Google Instagram Twitter นะคะ แล้วก็พวกเขาคงจะต้องปิดช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณทั้งหมดก่อนที่ทุกอย่างจะได้รับการชี้แจงอะค่ะ คุณโอเคไหมคะ
เฟซบุ๊กไหนครับอะไรไม่เข้าใจ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คอมพิวเตอร์ที่เราพบกิจกรรมน่าสงสัยเนี่ยอยู่ที่เชียงดาว นี่เป็นที่อยู่ของคุณใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว อุ๊ยขอโทษด้วยค่ะ
อะไร
ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเชียงดาว งั้นคุณก็โดนเพื่อนแกล้งซะแล้วล่ะ <laughs>
ไหนละแทนที่จะโดนจะขาย
เป็นไงคะชอบไหมคะ <laughs>
อันนี้ที่ว่าจะให้ผมทำคลิปหรือเปล่าอ๋อถ้าผมทำคลิปแกล้งคนเยอะเนี่ย
อันนี้ใช่แกล้งอันนี้ใช่ที่ผมอันนี้ใช่ที่จะให้ผมแกล้งอันนี้ใช่ที่จะให้ผมแกล้งคลิปคนอันนี้ใช่คลิปที่จะให้ผมแกล้งคนหรือเปล่าครับ ผมใส่ชิวเนี่ยผมแม้เกือบโดนปิด Facebook ไหมฮะผมแม่เอาไว้ละครับเพื่อนๆเอาไว้บอกแค่นี้นะผมใครที่ชอบนะก็ไปหาโหลดแอปนี้ได้นะผมแต่ผมไม่บอกนะครับว่าแอปมันชื่ออะไรเพราะผมจะเอาไว้แกล้งคนอีกเยอะๆเลยเพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้แกล้งใครอีกคอมเมนต์มาด้านล่างฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับพี่นอตอบคอมเมนต์เองนะครับไว้เจอกันบ๊ายบายคลิปหน้า